ยอดขุนพลผู้เก่งกล้า นักรบใบหน้าแดงที่มีเคราดกยาว ผู้สร้างความยำเกรงและหวาดกลัวให้กับเหล่าขุนพลทั่วแผ่นดิน เขาคือใคร และเราจะวาดเขาออกมาในรูปแบบไหน รับชมทั้งหมดได้ที่ ขอบคุณ fan art ที่ร่วมส่งกันเข้ามาด้วยนะคะ และสามารถ inbox ส่งเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Bonker Dog สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Bonker Art รายการที่เราจะมาวาดรูปและเล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันค่ะ และวันนี้เราจะมาวาดตัวละครสำคัญ ซึ่งเป็นพี่น้องร่วมสาบานของเล่าปี่หนึ่งในห้าทหารเสือแห่งจกก๊กที่เราคุ้นเคยกันในชื่อเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์นั่นก็คือกวนอูนั่นเอง เราจะได้รู้จักกับกวนอูในนิยาย 3 ก๊กตั้งแต่ตอนแรกๆเลย ก็คือเล่าปี่กวนอูเตียวหุยที่ได้บังเอิญมารู้จักและพบว่าพวกเขามีอุดมการณ์ตรงกัน จึงพากันไปสาบานเป็นพี่น้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกันในสวนดอกท้อเตียวหุยให้ความเคารพกวนอูเหมือนพี่ชาย และทั้งสองคนร่วมติดตามรับใช้เล่าปี่ด้วยความซื่อสัตย์เล่าปี่เองก็รักใคร่ทั้งสองคนเหมือนพี่น้องจริงๆ โดยเล่าปี่เป็นพี่ใหญ่ กวนอูเป็นพี่รอง และเตียวหุยเป็นน้องสามจากนั้นทั้งสามได้ทำการระดมกำลังทหารอาสาเพื่อไปปราบโจรผ้าเหลืองตามป้ายประกาศของราชสำนักซึ่งได้รับการสนับสนุนมากมายจากชาวบ้าน อีกทั้งยังมีพ่อค้าที่บริจาคเหล็กให้ทั้งสามนำไปตีเป็นอาวุธ กวนอูจึงได้ตีเป็นอาวุธประจำตัวของตัวเองที่เรียกว่าง้าวมังกรเขียวเสี้ยวจันทร์ที่มีความพิเศษด้วยน้ำหนักถึง แปดสิบสอง ชั่ง ซึ่งถือเป็นอาวุธที่หนักหน่วงมาก จนคนธรรมดาไม่สามารถเอามากวัดแกว่งใช้งานได้ ในช่วงที่กวนอูต้องอยู่ทำงานรับใช้กับโจโฉหนึ่งในสุดยอดวีรกรรมเด่นๆของกวนอู ก็คือบุกเดี่ยวฝ่าทหารข้าศึกเข้าไปสังหารงานเหลียงและบุญทิว ซึ่งเป็นทหารเอกของอ้วนเสี้ยว ที่ชื่อเสียงความเก่งกาจและฝีมือการทำศึกของสองขุนพลนี้ เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้อ้วนเสี้ยวขยายอิทธิพลได้อย่างยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้ทำให้โจโฉประทับใจในผลงานและความเก่งกาจเหนือคนของกวนอูมาก หลังจากนั้นกวนอูก็ได้ทราบข่าวของเล่าปี่ ซึ่งขณะนั้นไปอยู่กับอ้วนเสี้ยว กวนอูจึงคิดหนีจากโจโฉไปหาเล่าปี่ในทันที ตามข้อตกลงที่ได้ตกปากรับคำกันไว้ระหว่างโจโฉและกวนอูทำให้โจโฉรู้ดีว่ากวนอูคงต้องจากตนไปแน่ ก็พยายามประทานของกำนัลให้มากมายหวังจะผูกรั้งกวนอูไว้แต่ก็ไม่เป็นผล กวนอูไม่ยอมรับสิ่งของใดๆจากโจโฉเลย ทิ้งไว้เพียงจดหมายลาและคำขอบคุณที่ทิ้งไว้ให้โจโฉก่อนจะออกเดินทางไปหาเล่าปี่ในเขตของอ้วนเซียว แม้จะมีการคัดค้านจากบรรดาขุนพลของโจโฉที่ต้องการไล่ตามกวนอูไป แต่ก็ถูกโจโฉสั่งห้ามไว้ซะก่อน นี่จึงแสดงให้เห็นถึงคุณธรรมน้ำใจและความเป็นจอมคนที่มีจิตใจกว้างขวางของโจโฉ แม้ว่าเขาจะอยากล้างกวนอูไว้มากแค่ไหนก็ตาม แต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกประทับใจในคุณธรรมและความซื่อสัตย์ภักดีของกวนอูที่มีต่อเจ้านายอย่างเล่าปี่ มากๆด้วยเช่นกัน หลังจากนี้แหละค่ะที่เป็นที่มาของชื่อเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ของกวนอูอย่างแท้จริง นอกเหนือจากเรื่องที่กวนอูไม่หลงไหลในลาภยศที่โจโฉมอบให้แล้ว อีกเรื่องก็คือในตอนที่โจโฉแตกทัพเรือพ่ายแพ้ในศึกผาแดง และต้องหนีตายเอาชีวิตรอด แต่ต้องมาเผชิญหน้ากับกวนอูอีกครั้ง ซึ่งกวนอูก็ได้แสดงน้ำใจตอบแทนบุญคุณด้วยการปล่อยตัวโจโฉให้หนีรอดไปได้ ว่ากันตรงๆแล้วเนี่ย นอกจากความเป็นยอดนักรบที่เก่งกล้า แต่ก็ไม่ใช่นักการทหารที่มีวิสัยทัศน์ทางการเมืองเท่าไหร่นัก ตัวกวนอูเองก็มีข้อเสียหรือจุดอ่อนอยู่เหมือนกัน นั่นคือนิสัยที่หยิ่งทะนงมากเกินไป จนทำให้เสียการใหญ่ และบางทีอาจจะเรียกว่าเป็นอีกด้านของคมดาบที่หันมาฆ่าตัวเขาเองเลยก็ว่าได้ ในช่วงที่เป็นจุดพีคที่สุดของกวนอู ถ้าไม่นับตัวลิโป้ที่ตายไปก่อนแล้ว ตัวกวนอูเองก็ได้สร้างวีรกรรมมากมาย จนจะอวยว่าเป็นสุดยอดขุนพลอันดับหนึ่งของแผ่นดินก็ไม่เกินจริงเลย ทั้งนำทัพบุกขึ้นเหนือโจมตีวุยก๊ก ปราบสองแม่ทัพอีกิมและบังเต็กได้สำเร็จ ความเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงจนใครก็ฉุดไม่อยู่นั้นทำให้โจโฉหวาดกลัวถึงกับจะย้ายเมืองหลวงหนี สุมาอี้แนะนำให้โจโฉเป็นพันธมิตรกับซุนกวน เพื่อให้ซุนกวนช่วยขัดขวางการลุกคืบของกวนอู ซึ่งก่อนหน้านั้นซุนกวนเองก็ได้มีการผิดใจกับกวนอูมาก่อน โดยได้เคยส่งทูตไปพบกับกวนอูเพื่อเสนอให้มีการแต่งงานระหว่างบุตรชายของตนและบุตรสาวของกวนอู แต่กวนอูปฏิเสธข้อเสนอ ทั้งยังด่าว่าและหยามเกียรติของทูตอย่างรุนแรง ทำให้ซุนกวนนั้นโกรธมาก จนนำไปสู่การแตกหักของพันธมิตรจกก๊กและง่อก๊กกันเลยทีเดียว และตามมาด้วยหายนะของกวนอูในภายหลัง กวนอูในช่วงเวลานั้นก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความฮึกเหิมทะนงตัว ถือตนเป็นผู้ไร้เทียมทาน แทบไม่เห็นผู้ใดในสายตา และตัดสินใจเองโดยพลการนำทัพบุกต่อไปซึ่งเป็นการนอกเหนืออำนาจคำสั่งของขงเบ้ง แต่เหตุการณ์ทุกอย่างกลับตาลปัตรเมื่ออดีตพันธมิตรอย่างง่อก๊กที่แม้ภายนอกจะยังไม่ได้เปิดศึกใส่กัน แต่ภายในนั้นต่างมีความหวาดระแวงกันอยู่เสมอ ซึ่งซุนกวนเองก็คิดวางแผนลับที่จะโจมตีกวนอูอยู่ตลอดเวลา จึงลอบตกลงร่วมมือกับโจโฉ พร้อมทั้งได้ส่งลิบองให้ตระเตรียมกองทัพคอยจับตาดูสถานการณ์เอาไว้ เมื่อสบโอกาสที่กวนอูพลาดท่าทิ้งเมืองไป ก็วางแผนออกมาตลบหลังยึดเมืองเกงจิ๋วของกวนอู จนกวนอูต้องลงใต้กลับมากู้สถานการณ์ แต่ก็ไม่สำเร็จก่อนจะถูกจับตัวไปให้ซุนกวน และถูกประหารชีวิตในที่สุดหลังจากการตายของกวนอู ที่ปรึกษาแนะนำให้ซุนกวนยอมผูกมิตรกับโจโฉ และส่งศีรษะของกวนอูไปเป็นบรรณาการแก่โจโฉแทน เพื่อให้เล่าปี่หลงคิดแค้นว่าโจโฉเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการสังหารกวนอู ทางด้านโจโฉเมื่อได้รับศีรษะของกวนอู ก็ได้สุมาอี้เตือนว่านี่เป็นแผนการยุยงของซุนกวน โจโฉจึงแสดงเจตนาความบริสุทธิ์ใจโดยการนำศีรษะของกวนอูไปฝังแล้วจัดพิธีให้อย่างใหญ่โต แม้ทั้งสองจะเป็นข้าศึกศัตรูกัน แต่โจโฉก็เคารพยกย่องในความเป็นยอดนักรบผู้กล้า ซึ่งสายสัมพันธ์ระหว่างกวนอูและโจโฉนั้นก็ยังมีเรื่องของบุญคุณที่เคยมีต่อกันด้วยนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดยังไงกับกวนอูบ้าง พิมพ์บอกพวกเราใต้คอมเมนต์หน่อยสิคะ และเมื่อภาพรวมทั้งหมดเสร็จสิ้นก็จะได้กวนอูในแบบฉบับของ Bonker Dog